อยู่คนเดียว นอนอยู่คนเดียวแล้วเหงา
เอามันยืนมาดิเมาส์ ตู้
โต เฮ้ยเอายามาให้เนี่ย
ดึงมาดิ
โต โต เป็นไรเนี่ยเอาดูไปย่า เหงาเหงาหงอยซึมอยู่คนเดียว
<laughs> ตูดเป็นตูด อือหือ อ้วน
กินด้วยนะทิ้งไว้เนี่ย
โอ้โหถ่ายกล้องเก็บไม่หมด เมาส์ขี่ตรงคอนั่งตรงคอมันนี่ <laughs> อ่ะตรงคอมันไม่เลอะน่ะ <laughs> ฮิปโปน้อย
พี่โก้ เนี่ย แขกเอา หญ้ามาให้เนี่ย เร็วลุกมากินกันเร็ว
<laughs>
เหงา